วันนี้เรามาหนีออกจากคุกตำรวจ Barry ที่เป็นน้ำแข็งกันนะครับ จะเป็นยังไงและสนุกขนาดไหนก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนได้เวลาไปลุยกันแล้วล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราลุยออกจากคุกนี้กันดีกว่านะ ได้เลยจัดไปมีเพื่อนอยู่ห้องข้างๆเราด้วยโอ้โหดูดิว้าวุ่นใหญ่เลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันกำลังว้าวุ่นนะน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะคุกแห่งนี้มันหนาวเหน็บมากเลยมีแพนกวินด้วยโอ้สุดยอดไปเลยเพื่อนแล้วเจอกันครับเราขอไปก่อนนะ ได้เลยเด็กน้อยฉันขอว้าวุ่นต่อนะ ได้เลยเพื่อนไปก่อนนะครับวู้ฮู้ไปตามท่อนี้กันเลยตรงนี้ลอยขึ้นข้างบนนะครับว้าวลอยขึ้นเลยชึบชึบชึบไปถึงที่ไหนตรงนี้หรอโอ้โหลอยต่อด้วย
Nope.
สุดยอดไปเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยนะได้เลยสตีฟเปิดประตูตัวนี้ปึ้งหล่นลงมาแล้วโอ้โหตัวนี้เป็นรูปเด็กด้วยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยแต่เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะน่ากลัวจริงๆเลยล่ะใช่เลยตรงนี้เป็นลมเป่าลอยขึ้นไปวู้ฮู้ลอยขึ้นไปทีละนิดทีละนิดฟืบแบบนี้สุดยอดไปเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยไปกันต่อเลยดีกว่าได้เลยจัดไปสวัสดีเพื่อนสวัสดีเด็กน้อยฉันลาก่อนนะอุ้ยเพื่อนหายแวบไปเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะใช่เลยสตีฟไปกันเลยดีกว่าฟืบกระโดดแบบนี้เลยสตีฟเกาะอยู่ตรงไหล่เราสุดยอดไหมหนาวไหมสตีฟไม่หนาวเท่าไหร่นะเด็กน้อยฉันพอไปได้นะได้เลยไปพร้อมกันเลยดีกว่านะเว้าวลุยต่อเลยตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยโอ้โหเป็นลาวาด้วยตอนแรกเป็นน้ำแข็งตอนนี้มีลาวาซะด้วยสิน่ากลัวจริงๆเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยนะใช่เลยลุยกันเลยดีกว่านะฟิวกระโดดขึ้นมาเลยตรงนี้ฟึบแล้วมีทางท่อตรงนี้กดไปอุ้ยหล่นลงมาข้างล่างโอ้โหเป็นน้ำแข็งด้วยน่ากลัวจริงๆเลยนี่ไงคุณตำรวจ Barry มีหนวดด้วยมาแล้วไงโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันจะกินเด็กทุกคนที่ไม่ยอมกดไลค์กด subscribe ให้สิ้นซากเลยล่ะโอ้โหอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลาก่อนโอ้โหไปก่อนนะครับคุณตำรวจ Barry แล้วเจอกันครับได้เลยเด็กน้อยแล้วเจอกันนะได้เลยครับไปกันเลยดีกว่าตามท่อนี้กันเลยเพื่อนเดินกลับมาทำไมล่ะเนี่ยฉันมาผิดทางอะเด็กน้อยฉันอยากไปดูห้องขังน่ะโอ้เพื่อนกระโดดตามมันแบบนี้นะเพื่อนได้เลยเด็กน้อยฉันจะตามแกไปนะได้เลยครับไปก่อนนะครับตรงนี้ต้องพังท่อนะครับเพื่อนใช่แล้วล่ะเด็กน้อยแต่เราต้องกดปุ่มก่อนนะได้เลยกดปุ่มปึ้งแบบนี้ครับผมไปเลยฟิวเข้าท่อไปกันเลยดีกว่าเพื่อนได้เลยเด็กน้อยลุยกันเลยนะได้เลยครับมาเลยทางนี้โอ้โหมีปลาฉลามตรงนี้ซะด้วย
Nope.
ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะเปิดประตูดีกว่าได้เลยแต่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยมีปลาฉลามตัวใหญ่ยักษ์เลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยแล้วมีลาวาน้ำแข็งน่ากลัวมากเลยล่ะลาวาน้ำแข็งคืออะไรอ๋อนี่ไงน้ำแข็งใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมีทั้งลาวามีทั้งน้ำแข็งเลยนะฉันพูดแบบรวดรัดน่ะสุดยอดไปเลยครับตรงนี้เป็นท่อเราลงไปลงไปเลยฟึบหล่นลงมาแล้วโอ้โหใต้ดินเป็นลาวาน่ากลัวจริงๆเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมันน่ากลัวสุดยอดไปเลยนะใช่เลยกระโดดตามทางแบบนี้เลยดีกว่าง่ายๆ
Nope.
easy แล้วเนี่ยใช่แล้วล่ะไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเด็กชาย ใช่แล้วล่ะสุดยอดไปเลยนะ กระโดดตามทางนี้กันเลยว้าวโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยมันร้อนสุดยอดไปเลยล่ะสตีฟใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมันร้อนสุดยอดน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะโอ้โหตรงนี้มีเทียนซะด้วยไงใช่แล้วล่ะเด็กน้อยแล้วก็มีภูเขาให้เรากระโดดข้ามไปด้วยนะใช่เลยกระโดดตามทางแบบนี้เลยนะครับไปตามทางกันเลย easy มากใช่แล้วล่ะเด็กน้อยตรงนี้เป็นโซ่นะระวังได้เลยโอ้โหเป็นโซ่ต้องกระโดดข้ามด้วยนะเนี่ยใช่แล้วล่ะมันเป็นหุบเหวดำมืดนะระวังให้ดีได้เลยจัดไปอุ้ยตรงนี้เป็นลาวาเหมือนกันน่ากลัวจริงๆใช่แล้วล่ะเป็นลาวาแล้วก็มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยโอ้โหนี่ไงเลเซอร์ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยต้องกระโดดข้ามไปนะได้เลยสตีฟลุยกันได้เลยไปกันเลยชึบกระโดดแบบนี้ครับผมลุยชึบแบบนี้ได้อยู่โอ้โหยังไม่ยากเท่าไหร่ยังไม่ยากเท่าไหร่ตรงนี้หลบสีแดงได้อยู่ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมันง่ายมากนะใช่แล้วไปลุยกันเลยดีกว่าตรงนี้ปีนบันไดแล้วปีนปุ๊บปีนขึ้นไปเลยรัวๆครับแล้วตรงนี้เป็นโอ้โหคุณนักโทษใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันโดนมัดมือมัดเท้าด้วยโอ้โหโดนใส่กุญแจมือด้วยเราต้องหยิบกุญแจเวิร์ได้กุญแจมาแล้วแล้วเปิดประตูยังไงปุ๊บแบบนี้ครับผมโอ้โหวิ่งตามเราไม่เลิกซะด้วยฉันจะกินเด็กทุกคนเลยโอ้โหโหดจริงจับเด็กทุกคนเลยเหรอโหดมากใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลาก่อนนะได้เลยครับไว้เจอกันครับฉันไม่อยากเจอแกแล้วลาก่อนได้เลยครับไม่อยากเจอแน่นอนอยู่แล้วสุดยอดไปเลยนะสตีฟใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยได้เลยลุยกันเลยดีกว่าปีนขึ้นทางนี้เลยกระโดดตรงนี้เหยียบนะครับไปแบบนี้นะนี่ไงแล้วก็กระเด้งดึงตรงนี้ปึ้งเรียบร้อยลอยขึ้นมาข้างบนแล้วก็ยังไงปีนบันไดตรงนี้ต่อแล้วก็ลอยเด้งดึงปิ้วปิ้วเรียบร้อยปิ้วดิปิ้วดิปิ้วดิเรียบร้อยขึ้นมาแล้ววู้ฮู้ตรงนี้กระโดดหลบเลเซอร์จัดไปไม่ยากเท่าไหร่ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยตรงนี้กินน้ำ energy แล้วเราจะวิ่งไวนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยกินกันเลยนะได้เลยมีพลังแล้วพลังมาแล้วลุยเลย
Oh my God.
ว้าวชืบวิ่งลุยความเร็วสูงเลยครับกระโดดรัวๆครับผมใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะแน่นอนเดี๋ยวสตีฟอุ้ยตรงนี้คิดว่าจะร่วงอะเนี่ยใช่แล้วล่ะแต่ไม่ร่วงนะเด็กน้อยเป็นปาฏิหาริย์สุดยอดไปเลยล่ะใช่เลยของจริงวู้ฮู้กระโดดตามทางนี่ก็เลยชืบแบบนี้ครับผมว้าวกระโดดทางลัดซะด้วยไงใช่แล้วล่ะเรามีทางลัดนะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยใช่เลยตรงนี้กระโดดนี่ไงเรากลับมาวิ่งช้าแล้วแล้วก็ปีนบันไดขึ้นทางท่อนี้เลยดีกว่าว้าวได้เวลาลุยกันต่อแล้วตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยโหตรงนี้เป็นทางห้ามหล่นลงไปนะเด็กน้อยไม่มีทางปีนขึ้นมาได้เลยนะเราก็ปีนขึ้นบันไดทางนี้กันดีกว่านะได้เลยเด็กน้อยได้เลยจัดไปตรงนี้กระโดดฟึบแบบนี้ครับผมโอ้โหไม่ยากเท่าไหร่โอ้โหแต่ไม่มีเพื่อนเลยเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยที่เราเล่นอยู่ตอนนี้นี่ไงเจอเพื่อนแล้วล่ะได้เลยสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีเด็กน้อยตามฉันมาได้เลยนะฉันจะกระโดดนำแกไปก่อนได้เลยครับมาเพื่อนกระโดดตามแล้วครับไปต่อเลยเพื่อนได้เลยเด็กน้อยลุยกันได้เลยครับเพื่อนเราขอล่วงหน้าไปก่อนนะเพื่อนเรารีบนะได้เลยเด็กน้อยไว้เจอกันนะได้เลยครับหล่นลงมาข้างล่างแล้วตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหกระโดดเหยียบตรงนี้เหรอเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยใช่เลยสตีฟลุยกันฟึบกระโดดแบบนี้ชึบเรียบร้อยได้อยู่ตัวนี้ก็กระโดดเหมือนเดิมใช่แล้วล่ะไม่ยากนะใช่เลยกระโดดแบบนี้เลยดีกว่าฟึบตรงนี้เลยโอ้โหตัวนี้เป็นเลเซอร์ด้วยต้องกระโดดหลบด้วยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมันยากนะเด็กน้อยได้เลยตรงนี้แหละลุยกันเลยฟึบกระโดดขึ้นข้างบน ว้าวโอ้โหติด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 อะไรล่ะเนี่ยตรงนี้ปีนไปได้ต่อใช่แล้วล่ะลุยกันเลยนะเด็กน้อยฉันว่าเราสนุกกับ map นี้มากๆเลยล่ะใช่เลยครับสนุกสุดยอดไปเลยตรงนี้มีลูกศรบอกทางด้วยไม่ยากเท่าไหร่อะเนี่ยถ้าไม่มีลูกศรบอกทางคงจะแย่มากๆเลยล่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยมันยากนะโอ้โหตรงนี้คืออะไรแล้วเนี่ยโอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยโอ้โหดูดิวิ่งไล่เราซะด้วยไงโหดจริงใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันอยู่ที่นี่มานานนับสิบปีแล้วล่ะฉันชอบกินเด็กที่ไม่ยอมกดไลค์กด subscribe กดติดตามโอ้โหของจริงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามไปก่อนนะครับต้องหยิบกุญแจด้วยนะเด็กน้อยได้เลยจัดไปสตีฟหยิบกุญแจกันปุ๊บตรงนี้ได้กุญแจมาแล้วแล้วก็วิ่งต่อเลยโอ้โหเขาตามเรามาไม่ทันนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราวิ่งเร็วน่ะใช่เลยครับลาก่อนนะครับคุณผู้หญิงได้เลยเด็กน้อยไว้เจอกันนะไม่เจอหรอกไม่อยากเจอด้วยขอลาก่อนนะได้เลยเด็กน้อยกระโดดขึ้นทางนี้เลยครับปุ๊บตรงนี้กระสีแดงกระโดดชึบแบบนี้ได้อยู่ได้อยู่แล้วก็ปีนขึ้นข้างบนเหรอเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยปีนเลยแล้วทางนี้อ๋อมาทางขวาแล้วตรงนี้เป็นลมเป่าอยู่ข้างล่างใช่แล้วล่ะโอ้โหลอยหลบเลเซอร์โอ้โหน่ากลัวจริงมีเลเซอร์ได้ไงล่ะเนี่ยโอ้โหด่านน้ำแข็งแต่มีเลเซอร์ด้วยมีทั้งลาวาเลยโหดจริงใช่แล้วล่ะมันโหดสุดยอดแบบนี้ล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยนะได้เลยครับสตีฟลุยกันเลย
Oh my God. Nope.
อูนมาแล้วมาแล้วมาแล้วลอยขึ้นลอยขึ้นลอยขึ้นฟึบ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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถึงแล้ววู้ฮู้สุดยอดไปเลยกระโดดเหยียบตรงนี้ก่อนเลยครับโอ้โหนี่ไงคุณตำรวจ Barry โอ้โหต้องเจอกันหน่อยเอาปืนน้ำแข็งไปกินนะครับได้เลยเด็กน้อยฉันก็อยากเจอแกมานานแล้วล่ะได้เลยมายิงกันหน่อยว้าวโหวิ่งใหญ่ตัวใหญ่ตัวโตเลยมันเริ่มเทิมเลยน่ากลัวจริงใช่แล้วล่ะฉันน่ากลัวสุดยอดไปเลยล่ะเด็กน้อยฉันจะจับเด็กที่ไม่ยอมกดไลค์กด subscribe กินให้หมดเลยล่ะโอ้โหโหดมากเลยอยู่ในคุกก็ยังตัวใหญ่โตแบบนี้เนี่ยฉันเป็นเผ่าคนยักษ์นะเด็กน้อยไว้ลุยกันนะหมาต้องโดนยิงแล้วล่ะเผ่าคนยักษ์ก็ต้องโดนยิงนะสตีฟใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยจัดไปยิงเลยรัวๆโอ้โหโอ้โหระเบิดตรงใกล้ๆด้วยโอ้โหทำไงดีทำไงดียิงเลือดไม่ลดวิเลือดลดแล้วแต่เขาอยู่ใกล้เราก็เลยเลือดลดแบบนี้โอ้โหสุดยอดไปเลยยิงนัดสุดท้ายพร้อมกันครับทุกคนอีกสองนัดเด็กน้อยนี่ไงเรียบร้อยบึ้มเลยวู้ฮู้แล้วชนะแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยเรามาถึงจุดหมายแล้วด้วยยังเด็กน้อยต้องไขกุญแจไปก่อนได้เลยจัดไปมาเริ่มไขกุญแจกันดีกว่าปุ๊บแล้วก็เปิดปุ๊บแล้วก็โอ้มีทางโอ้โหตรงนี้กลับมาจุดเริ่มต้นใช่แล้วล่ะเด็กน้อยตรงนี้แหละคือจุดจบของเราโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตัวนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามไปด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว